ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยกช่องไดโนเดงนะครับ
นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่ผมจะพูดนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร พูดต้นคลิปนั่นแหละว่า ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับที่ผมช่องแดงๆครับนั่นแหละ โอเคนั่นแหละครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมา สุ่มวงล้อแจกเจ้า Halloween gift กันนะครับท่านผู้ชม นี่เองนะครับ ก็จะมี รายชื่อก็จะมีอยู่4คนนะครับ ดูจากยอดล่าสุดก็4คนนั่นแหละ4คน นะครับ ก็จะมีอยู่4คนนะครับ คนแรกนะครับ ชื่อว่า โตโนพา999นะครับ คนที่2นะครับ ชื่อว่าจินดา เมนีอูวูนะครับ แล้วก็คนที่3นะครับ ลินสโนวี่คิดนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ ปังเบเนฟิต93นะครับ ก็จะมีอยู่4คนนี้แหละครับท่านผู้ชมที่มาคอมเมนต์ชื่อนะครับ คอมเมนต์หลังจากนี้ไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ก่อนที่ผมจะไปสุ่มวงล้อเนี่ย เดี๋ยวขอบอกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็คือ ถ้าท่านผู้ชม จะรับรางวัลสัตว์หรืออะไรก็ได้เนี่ย ที่ท่านผู้ชมได้รางวัลเนี่ย ให้ท่านผู้ชมไป follow user ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ชื่อผมไว้ ที่คอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์เดี๋ยวผมเขียนลิงก์ชื่อ Roblox ผมเอาไว้นะครับ ให้ไปกด follow แล้วก็ จอยผมมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม จอยผมมาตอนไหนก็ได้ตอนที่ผมเล่น Pet Simulator X นะครับ เพราะตอนนี้เพื่อนผมเต็มแล้วนะครับ เพื่อนผมเต็มแล้ว เอ้ย จอจะดับละ เพื่อนผมเต็มนะครับ ไม่สามารถแอดได้นะครับ มา ถ้างั้นเราจะมาสุ่มวงล้อกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไป ก็นี่นะครับ วงล้อที่จะมีรายชื่อ4คนเอาไว้นะครับ ก็4คนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ผมปรับตัวอักษรให้เล็กๆหน่อยนะครับ จะได้ ไม่บัง มันจะได้ไม่ซ้อนกันมาก แล้วก็ สไลด์นี่ผมปรับให้มันเยอะๆไปเลยนะครับ เพื่อความลุ้นที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ก็เหมือนกัน ปรับให้ความลุ้นมากขึ้น ส่วน fair mode ผมเปิดเอาไว้นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ไป สุ่มกันเลย เอ้ย นับไปดีนะครับท่านผู้ชม 3 2 1 ไป วิ จะได้ใครครับท่านผู้ชมจะได้ใครได้แน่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 แนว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  ยินดีด้วยนะครับกับคนที่ชื่อว่า โตโนพา998 นะครับท่านผู้ชม ให้ follow user ผมเอาไว้เลยนะครับ รอผมเล่น Pet Simulator X แล้วก็จอยมาเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอ้ย